เราทำทั้งที่เราไม่เชื่อนะว่าเราจะลดได้ เพราะเราลดเองอะประมาณ 1 เดือนอะเราลงได้แค่โล2โล แล้วก็สักพักมันก็ขยับขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะลงไง เราก็คิดว่ามันคงไม่ได้ผล พอถึงวันที่ 8 ที่เข้าคอร์สพี่ก็ลองชั่งน้ำหนักดู ปรากฏน้ำหนักหายไป เกือบ2โลครึ่งอะ 2.4 มั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะ จนแบบเรางงมากแบบเฮ้ยแค่นี้เองนะทำไมมันลงเร็วมากเร็วกว่าที่เราทำเอง ค่ะชื่อสุธิการวรินทร์นะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆชื่อเล่นชื่อฟลุ๊คค่ะ ขึ้นไปถึงประมาณ 64-65 กิโลค่ะ ไซส์ปกติอยู่ที่ไซส์ L ค่ะ แต่ก็ตอนนั้นกลายเป็นว่าเราต้องขยับไปซื้อเป็นไซส์ XL แล้ว L ขึ้นไป 33 34 L นะ ก็จะมีเหมือนกัน มีความแบบเหนื่อยง่าย แล้วก็แบบขึ้นลงบันไดอะไม่ไหว แค่ชั้น2ชั้นก็แบบหอบละ คนรอบข้างเหรอ ก็ เรียกว่าเขาก็คงไม่กล้าทักเราหรอก แต่ว่าเราอะแน่นมาก ตัวแบบบวมๆหน่อย แล้วก็หน้าก็จะแบบออกรอบเนี้ยคือที่อ้วนสุดๆคือมันจะออกหน้าด้วย แขนมือคือใหญ่ไปหมดเลย ไหล่อะไรพวกนี้แขน และที่สำคัญคือขาเบียดมาก ความมั่นใจเหรอตอนแรกเราก็คิดว่ายังได้อยู่เนาะเพราะเสื้อผ้าเรายังพอใส่ได้ แต่ตอนนั้นอะกลายเป็นว่าชุดแสกเนี่ยใส่ไม่ได้เลย ที่เป็นไซส์เดิมของเรา เราจะต้องแบบใช้แบบแยกชิ้น เสื้อต่างหากกระโปรงต่างหาก ซึ่งยังมีแบบกระโปรงที่ยังไซส์ใหญ่ที่พอใส่ได้อะไรประมาณนั้น ก็เลยแบบเหมือนแต่งตัวได้ไม่โอเคอะคือรอบตัวมันใหญ่มาก จนเราแบบใส่ ไซส์เดิมไม่ได้แล้วอะต้องไปซื้อใหม่ทั้งหมด แล้วที่เจ็บปวดสุดมีชุดหนึ่งเราก็ เป็นไซส์ XL แหละ <laughs> แล้วก็แบบเป็นกระโปรงทรง A ใส่ไปถ่ายรูป ดันไปถ่ายใกล้ๆเสาอะ แล้วคือตัวเราอะใหญ่กว่าเสาอีก อารมณ์ประมาณนั้น โดนแฟนทักว่า เธอจะไปถ่ายคู่กับเสาทำไมตัวใหญ่กว่าเสาแล้ว เจ็บปวดสุดๆ ตอนนั้นแบบไม่ไหวแล้ว เรียกได้ว่าเคยมาทุกอย่าง ถ้าเรื่องของการกลุ่มกินยาโดยตรงเนี่ยไม่ได้กินยาแต่เป็นแนวอาหารเสริมลดน้ำหนัก ซึ่ง คาดว่าน่าจะมีการใส่ยามา อันนั้นคือตั้งแต่สมัยแรกๆเลย แล้วก็เห็นผลชัดเจนเลย ทานไม่กี่กล่องดีมากหุ่นดีมาก แต่สักพักโยโย่ขึ้นมา ประมาณ 5-6 กิโล แล้วเอาไม่ลงเลย จากนั้นคือเข็ดเลย ครั้งเดียวคือเข็ดเลย แล้วก็เลิกยุ่งกับมันไปเลย แล้วจากนั้นก็เริ่มมารู้จักเรื่องของการควบคุมอาหารเนาะ ควบคุมอาหารแล้วก็เป็นพวก IF ควบคุมอาหารตอนแรกเนี่ยที่ทำด้วยตัวเองก็คือลดปริมาณเอง จากที่เราเคยกินข้าวเต็มจานก็เหลือแค่ 3/4 ขยับมาครึ่ง แล้วก็ ตกเย็นเลือกที่จะทานแต่ผลไม้ล้วนๆ แล้วบวกกับออกกำลังกายณตอนนั้นนะคะ ตอนนั้นก็ยังได้อยู่ น้ำหนักยังลงมาได้อยู่ ยังกลับมาใส่เสื้อผ้าได้ แต่เราก็ยังคงอึดอัดอยู่ เพราะมันยังกลับไปใส่เสื้อผ้าไซส์เดิมไม่ได้อะ เราก็ยังต้องแยกใช้ แยกเป็นใส่เสื้อใส่กระโปรงต่างหากอยู่ ใส่แสกไม่ได้เลย แล้วจนเราก็ปลอบใจตัวเองอะเนาะว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันก็พอได้อยู่อะไรอย่างนี้ เราไปเจอกับน้องโบที่เขารู้จักเพจมาก่อนนะคะ แล้วเราไม่เคยเห็นตอนที่เขาอ้วน เพราะเราก็เจอเขาตอนหลังๆละ เขาบอกเนี่ยหนูเคยอ้วนนะ เขาก็เอารูปมาให้ดูแบบนี้ แล้วเขาก็พูดคุยว่าเนี่ยเป็นเพจเจ๊หมูทำเรื่องของการคุมอาหารมีกลุ่มนะพี่ มีเทรนเนอร์ช่วยมาดูนะ มีนักโภชนาการช่วยดูอาหารให้เรา ตอนนั้นพี่ก็แบบ เหมือนเป็นเครื่องมือสุดท้าย เหมือนเป็นที่พึ่งสุดท้ายอะไรประมาณนั้นแบบ หรือเราจะลองดูอะไรอย่างนี้ แล้วก็คิดไปคิดมาแบบ เรื่องของค่าคอร์สเนี่ย มันก็ยังรายตกเฉลี่ยต่อเดือนอ่ะ ก็ยังน้อยกว่าค่าที่เราซื้อชุด <laughs> ซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอ่ะเอาวะ ลองดูอะไรประมาณนั้น ตอนแรกที่เข้าไปก็ เหมือนกับว่า มันก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เขาก็แค่ส่งอาหาร อ่ะเขาคนที่ออกกำลังกายก็เขาก็ออกกำลังกายเก่งดีเนาะ ประมาณนั้น แล้วเราก็มองไม่เห็นเลยว่าเรา จะลดได้ยังไงกับการมาอยู่กลุ่มนี้ เพราะว่าเราก็ทำทุกอย่างไง ออกกำลังกายเราก็ออกนี่แล้วฉันก็วิ่งนะ อาหารฉันก็คุมนะ ฉันก็ไม่กินมันไม่กินอะไรนี่ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ เริ่มเรียนรู้ไปเรื่อยๆแบบเราว่า แต่เขาทำแล้วเขาผอมนะ เราก็เขาทำอะไรบ้าง เราก็เลยอ่ะตามเขาอ๋อเขาต้องกินข้าวเท่านี้ กินเนื้อเท่านี้ ที่เป็นกลุ่มโปรตีนเท่านี้นะ ผักเท่านี้ มีมื้อว่างให้เราอีกต่างหาก อาทิตย์แรกที่เราทำอ่ะ เป็นอาทิตย์ที่ยากมาก วันแรกๆอ่ะ ช่วงที่หิวอ่ะ เราก็กินขนมปัง แบบมื้อว่างคือขนมปังแผ่น2แผ่นเลยทีเดียว ก็โดนมาเลยจ้ะ แล้วก็เรากินอะไรเราก็บอกเขาไปเนาะ เขาบอกวันนี้หนักแป้งไปแล้วนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆ แล้ว เราทำทั้งที่เราไม่เชื่อนะ ว่าเราจะลดได้ เพราะเราลดเองอะ ประมาณ1เดือนอะเราลงได้แค่โล2โล แล้วก็สักพักมันก็ขยับขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะลงไง เราก็คิดว่ามันคงไม่ได้ผล พอถึงวันที่8ที่เข้าคอร์สพี่ก็ลองชั่งน้ำหนักดู ปรากฏน้ำหนักหายไป เกือบ2โลครึ่งอ่ะ 2.4 มั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะ จนแบบเรางงมากแบบเฮ้ยแค่นี้เองนะทำไมมันลงเร็วมากเร็วกว่าที่เราทำเอง เราทำเองเนี่ยเป็นเดือน <laughs> กว่าจะลงโล2โลอันเนี้ย แบบ แค่8วันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ เฮ้ยมันต้องมีอะไรแปลกแล้วแหละที่มันไม่เหมือนกับที่เราเคยทำมาอะไรประมาณเนี้ยมันมีอะไรนะอะไรทำนองนั้น ก็เลยมีกำลังใจที่จะทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็เรียกได้ว่าเรียนรู้กับเพจไปเรื่อยๆมันเห็นผลตรงที่ว่ามันเหมือนกับว่า ความบวมต่างๆอ่ะมันหายไป ก็เลยเรามาถูกทางละ ปัจจุบันตอนนี้น้ำหนักเหลืออยู่ที่ชั่งล่าสุดนะอยู่ที่ 57.7 ก็ลงมาค่อนข้างเยอะจากตอนแรกที่เข้าคอร์สอยู่ที่ 62 กิโล แล้วก็ตัวสัดส่วนที่ลงอย่างชัดเจนก็คือส่วนของ ช่วงหน้าท้องทั้งส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างแล้วก็รวมไปถึงสะโพกกับต้นขาก็ลดด้วยอันนี้รู้สึกดีมากเพราะ ทำเองไม่เคยลดเลย ก็คือได้แต่น้ำหนักอะแต่สัดส่วนฉันไม่เคยลงเลยเสื้อผ้าก็กลับมาใส่ไซส์ L ได้เหมือนเดิมแล้วก็ คล่องตัวกว่าเดิมคือมันไม่ได้ฟิตแน่นแล้วแล้วก็แบบมั่นใจมากขึ้นกลับมาใส่เสื้อผ้า สวยๆได้ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ส่วนคนอื่นๆก็มองว่าตัวเล็กลงอย่างชัดเจน เขาก็ถึงต้องถามเลยว่าเราไปทำอะไรมา สิ่งสำคัญเนาะที่ได้จากเพจนี้ก็คือ ลดแล้วไม่โยโย่ อันนี้เห็นผลแบบชัดเจนมากคือน้ำหนักไม่ตีขึ้นอย่างรวดเร็ว สารภาพเลยว่าเดือนที่2ที่3เนี่ยการออกกำลังกายพี่น้อยมากนะคะแล้วก็รวมไปถึงมันจะเป็นช่วงรอยต่อปีใหม่ด้วยพี่กลับบ้านแล้วก็พี่ไม่ได้คุมอาหารเลยไม่ได้ออกกำลังกายเลยกลับมาคือน้ำหนักมันไม่เด้งอ่ะ คือน้ำหนักมันยังอยู่ในช่วงที่แบบเฮ้ยเราคุมอยู่ ถ้าเป็นแต่ก่อนที่เราลดเองแล้วเราไปกินแบบ หยุดหยุดฉันจะไม่ทำอะไรทุกอย่างแล้วอย่างเงี้ย มันกลับมาทีละโล2โลเลยนะ ก็เลยเห็นว่าอันเนี้ยคือความยั่งยืนของการลดน้ำหนัก แล้วก็มันก็ทำให้แบบ มันคงอยู่กับเราได้ตลอดมันไม่เด้งกลับไปแบบอย่างรวดเร็วจนเราแบบ ฉันเสียเวลาทำไมนะอะไรอย่างเงี้ย มีความเป็นไปได้ที่จะทำได้อย่างต่อเนื่อง อยากให้เข้ามาลองดูค่ะและที่แน่ๆคือไม่มีการขายอาหารเสริมใดๆเนาะแล้วก็ เรียกได้ว่าคุณจะได้กำลังใจจากหลายๆคนในกลุ่มด้วยนะคะรวมไปถึง คุณจะเห็นผลกับการดูแลตัวเองแล้วก็มีความภูมิใจที่ทำได้ในที่สุดค่ะ มีความเข้าใจที่ถูกต้องในการดูแลตัวเอง เพิ่มขึ้นแล้วก็มองว่ามันจะยั่งยืนต่อไปแล้วก็พี่คงไม่หยุดแค่นี้ก็คงจะไปต่อ คุ้มมากสำหรับพี่นะพี่คุ้มมากๆเลยพี่รู้สึกแบบพี่ได้คำตอบหลายอย่างที่พี่สงสัยหรือว่าทำไมฉันทำแล้วฉันทำไม่สำเร็จบางทีเราคิดว่าเรารู้เรามีความรู้มีคลังข้อมูลเยอะแยะแต่ปรากฏว่าเราเอามาใช้ไม่ถูกต้อง หรือเอามาใช้แค่ครึ่งเดียว ประมาณนั้นมันก็สุดท้ายเราก็ไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะ